สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็วันนี้แอดก็มาตามคุณพ่อสำราญเนาะ แหมต้องบอกงวดที่แล้วก็ไม่ได้ตามน้องโอโซนเนาะ ก็เลยแกก็เหมือนพูดย้ำตัวเดิมเนาะ 98 ก็มานะครับ แล้วก็ยังมีความฝันของคุณยายน้องโอโซนด้วยเนาะ เหมือนเข้ามากระซิบบอกนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์นะครับ แล้วก็ยังไงเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องฝากผลงานเพลงไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ง่ายๆแอดก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ ที่ช่องเพลงเนาะ ตอบทุกเพลงอยู่นะครับ ก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็เป็นคน ตอบคนเดียวเนาะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณพ่อสำราญกันละครับว่า สวัสดีครับ คุณพ่อสำราญ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
หาย
น้อง โอโซนนะลูกครับผม
หายหน้าหายตาไป3 งวดเนาะ
โอ้โห ไม่คิดว่าเลขเก่าน้องโอโซนจะมาออกเนาะ
ใช่
ผ่านไป2 งวดเองคุณพ่อ
ผ่านไป2 งวด
โอ้โห มาจนได้นะ
มาจนได้
แล้วเขาได้ย้ำอะไรไหมงวดที่แล้วคุณพ่อ
งวดที่แล้วเขาถามเขาว่าโซน ได้เลขไหม เขาก็บอกว่า ยังไม่มี อะไรมากระซิบเลย พอวันนั้นมีพระป่าเนาะ
ครับ
งานพระป่า
อ๋อ
พันศรี
โอ้ก่อนหวยออกนะ
ก็ ก่อนหวยออกประมาณ2 วันบ่
ครับ
โซนได้เลขไหม เขาว่าตาได้แล้ว ได้อะไร7989
อืม
เขาบอกอย่างนี้นะ
อ่า
ผมเลย เลข5อะไรออกเหมือนเดิม79ออกวันนั้นเองทำไมมันออกอีกออกดีได้ยังไง
เออ อ๋อคือ
ให้ออกมันออกไปเถอะมันไม่แทงมันหรอกผมว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่แล้วผมก็ไม่ได้แทงจริงๆ
ก็คือคุณพ่อคิดว่าเอ๊ะหวยอะไรจะมาออกซ้ำๆใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คงคิดว่าน้องโอโซนย้ำแต่เลขเดิม98
ใช่
อ๋อ
ผมนึกว่ามันรู้แต่เลขเดิมหรือไงวะ
อืม
มันบอกแต่เลขเดิม98กับ79น่ะ
อ๋อ79 89นี้นะ
79 89นี่แหละ
อ๋อ
ผมนึกว่าไอ้โอโซนสงสัยมันไม่รู้อะไรหรอกมันรู้แต่เลขเดิมอ่ะ
อืม
พอมันออกมาก็เลย ไม่ถูก
อืม
ผมยังด่าเลย79มันออกไปเมื่องวดที่แล้วมันจะออกได้ยังไงอีก
อืม
ให้มันออกไปซะผมก็เลยไม่แทง
โอ้
<laughs> ก็ไม่ถูก
แล้วก็มาจริงๆเนาะคุณพ่อ
มาจริง
อืม
ๆงวดนี้ก็ โอโซนเขาบอกตั้งแต่ แรกเลยอ่ะออกพอห้วยออกเสร็จ
อืม
เขาก็บอกว่า786หรือ
7
687เขาอย่างนี้นะ
6เดี๋ยวนะ6 6 6 8 7
687
อ๋อ
786
อืม
เขาว่าอย่างนี้โดยมากเขาพูดไอ้86มากกว่า87
อ๋อ
อย่างนี้
86 87เนาะตัดเล่น
ครับ ครับ
อ๋อ
แต่พอเขาบอกสองตัวเลยก็เขาบอก86เขาว่าอย่างนี้
อืม
ถ้าเขาบอกสามตัวเขาว่า86 87เขาว่าอย่างนี้นะ
อืมอืม
แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ
อืม
แบบ79 89นี่แหละ
อ๋อเหมือนงวดที่แล้วเลยเนาะ
ใช่ผมก็
อืม
หมวดนี้ ผมก็ ว่าเหมือนเลขเดิมอีก แต่เลข 86ก็
อ๋อ
มันไม่เคยออกเนาะ
เออ
แต่87 78มันออกแล้วแต่มันก็ออกนานพอสมควรเนาะ
อื ม ครับ
ครับ ก็เลย
อืม
วันนี้อาจจะลองบ้างสัก 10-20 บาทเนาะ
ครับแล้วได้ข่าวว่าคุณแม่ แกฝันเรื่องอะไรยังไงครับหรือว่า
แกเท่าๆกับว่าฟันมันจะประมาณตี 5ตี 4 ตี
อืม
5นี่แหละ
อืม
แกจะลุกไปหุงข้าว แต่แกยังไม่ตื่นหรอกแต่มีคนมากระซิบบอกว่า80 90เด้อหมดนี่
อืม
80 90เด้อหมดนี่
ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณพ่อ
เขาว่าผู้หญิง
อ๋อเสียงผู้หญิง
แต่ไม่ มองแล้วไม่มีใครอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีแต่เสียง
คือลักษณะคุณแม่เหมือนจะแบบสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างนั้นเหรอคุณพ่อ
ถึงหลับถึงตื่นอ่ะ
อ๋อพอได้ยินเสียงก็มองหาเลย
มองหาเลย
อ๋อ
แต่ไม่เห็นใคร
โอ้มากระซิบบอกเลขเลยนะ
สิบบอกเลขเลยอ่ะ
อ๋อ
80 90
อืม
ครับ อันนี้ก็ พูดเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
เพราะไม่ได้เดาเนาะ
อืม
แต่ไอการที่มันจะเข้าหรือ มันจะไม่เข้าก็ไม่รู้หรอกเนาะ
ครับ
การเสี่ยงดวง
อืม
แล้วก็ คนเราถ้ามีดวงจริงๆมันก็ออก
อืม อืม
ถ้ามันมีดวงจริงๆมันก็พลาดไป
ครับ
หรือบอกแล้วมัน ไม่ได้แทงก็มีเหมือนไอ้97กับ98นี่แหละ
อืม เนาะ
ครับครับ
เออ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
โอ้ก็แค่นี้นะคุณพ่อเนาะ
ครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่มีอะไรที่จะพูด ต่อไปอีกหรอกก็มี
อืม
786
อืม ย้ำตัวเลขเนาะ
ถ้าก็บอก3ตัวก็ 786ถ้าก็บอก2ตัวก็7686เขาว่าอย่างเงี้ย
786 เนาะ อ๋อ
ครับ แล้วก็ยาย เขา
อ่ามากระซิบเนาะ
ครึ่งรับครึ่งตื่นน่ะ
อืม
มีคนมากระซิบ80 90 ก็อันนี้ก็
อืม
เอาพิจารณาดูเนาะ
ครับผม
ก็ผมก็ไม่มีอะไรที่จะเล่ามากเพราะว่า
อืม
พูดตามความเป็นจริงที่คนละเมอและก็
อืม
น้องโอโซนแต่แกก็ ขาดเคินไปประมาณ 3-4 งวด 5 งวดเลยเนาะ
ครับครับถือว่าออกย้อนตามหลังบ่อยนะคุณพ่อเนาะ
แต่งวด ครับ ครับ
โอ้ถ้าไม่ไปลาวพัฒนานี่มาตามหลังช่วงนี้ อ๋อ
ครับ
เอาแค่นี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับว่าสุดท้ายนี้เขาให้เพื่อน FC ทั้งหลายเนาะ
ครับ
จงประสบแต่ความสุขทุกคน
ครับ
ถ้ามีดวงก็ถูก
ครับ
อันนี้ผม พูดไม่ได้หรอกไอ้เรื่องการ ที่จะเสี่ยงดวงเนาะ
ครับ
ก็มีแค่นี้เลยสวัสดีครับเพื่อน FC ทั้งหลายครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสำราญครับสวัสดีครับน้องโอโซ
ครับครับครับ ครับครับ
น